ถ่ายไปดิ
เด็กๆทำกันเลยนี่กำลังมาเก็บอันเนี้ย อันนี้เวลามันโดนน้ำมันจะแตกปะแปะปะแปะนะมีเนาะ มีกำลังมาเก็บ
จะถ่ายเนาะ
เราเก็บกัน อันนี้นะครับช่วยเก็บช่วยเก็บเอาไปใส่น้ำนะน้องมี่ เอาแช่น้ำก็จะแตกปั้ง ปั้งเลย เนี่ยแช่น้ำจะแตกเขาเรียกอะไรนะ
เม็ดโลแปะค่ะแต่หนูไม่รู้ชื่อต้นนะ
เม็ด
โอ้หก
แช่น้ำก็แตกแปะแปะเลย เด็กชอบ
คือเจ้า
โอ้โห เอาไปเล่นยังไงก็แตกตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มแน่เลยเนี่ยพี่เนนว่าเนี่ย
เหมือนรีบแตกเลย
น้องปิ่นกำลังเก็บน้องปิ่นกำลังเก็บ น้องปิ่นเขาดูหน่อย
อืม
น้องปิ่นกำลังเก็บ เก็บที่สนามเด็กเล่นที่บ้านน้องมี่ มันก็จะมีสนามเด็กเล่น บ้านนี้บ้านคนไม่เยอะน้องมีเนาะ บ้านมี170หลัง แต่อยู่จริงก็ประมาณ100หลังมั้งไม่เกิน100เนี่ย
ไม่เท่
ไม่เทสิลูกไม่เทจะเอาใส่กระป๋องสิลูกจะไว้เหมือนเดิม
ไม่อยาก
อ๋อมันมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เก็บจ้ะ นั่ <coughs> งเก้าอี้แล้วเก็บที่เดียวเลย ลูก
<laughs>
ปิ่นเยอะนะน้องปิ่น พอแล้วมั้ง นั่งสบายกันเลยนั่งเจ็บกันเลยนะในโต๊ะ
เอ้ย
นี่กระป๋องพ่อ
เอ้ยอยู่เนียนขอกระป๋องนั้นหน่อย
ไอ้เต็มเลย
เอ้ย
เดี๋ยวดี เนี่ยช่วยเก็บให้อยู่เนี่ย ยิ้มหน่อย มิมี่ ร้อนยังลูกพอละมั้ง ร้อนแล้วลูกไปพอละปะ เห็นปะเอาดูนะ อี
ไฟระเบิดเหมือนออยลี่มากเลย
ตุ้มอู้แรง แรงมากอย่าใกล้เลยเนี่ย ตุ้ม เอาใส่ไหมสิเอาใส่ไหมเลย เดี๋ยวเอาใส่กันเป็นกำเลย เอ้ย
ใส่นะ ทำนะอย่า
เดี๋ยว อู้ เยอะมากเลย สนุกไหมได้มี โอ้โห
ถ่ายไปดิ
โอ้โหกระเด็นไกลมากเลย
มีบางมัน